สวัสดีค่ะ มาเจอกับตามอีกแล้ว วันนี้เรามาเที่ยวเนเธอร์แลนด์กันค่ะ ขับรถจากเยอรมนีมาเที่ยวสองเมืองที่อยู่ใกล้ๆกัน เมืองแรก Arnhem นะคะ วันนี้มีกิจกรรมใหญ่ที่เมืองนี้มาดูกันว่าเป็นงานอะไร
มาอีกแล้วค่ะ เที่ยวนะคะเนเธอร์นีเธอร์แลนด์ที่เนเธอร์แลนด์ Wie heißt nochmal die Stadt? อ้าว
Arnhem.
<laughs> Arnhem นะคะ วันนี้จะมาตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุด the biggest one in Netherlands นะคะ ที่เนเธอร์แลนด์ ก็มาดูกันเนาะว่าจะมีอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายด้วยหรือเปล่า มาดูกันนะคะ เราต้องจ่ายค่าเข้านะคะ อยู่ที่ ห้า ยูโรต่อคน อันนี้ค่ะก็ อ้าว คันมันเหี้ยเอา
จ่ายเงินเรียบร้อยได้ตั๋วก็เข้ามาภายในงานได้เลยค่ะ
เหมือนตลาดนัดขายของนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งแห่งในประเทศเนเธอร์แลนด์ hall ที่นี่เขาน่าจะเป็น hall แบบจัดงานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ <gasps> ของเยอะมาก ค่าเข้าคือ ห้า ยูโรนะคะ เดี๋ยวให้ดูของ <gasps> โอ้ ซิลี
Tee, Suika.
Coffee โอ้ das das gefällt mir.
ได้เวลาไปเดินชมของที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันแล้ว
โอ้ sehr lieb.
ช้อปปิ้งกันละค่ะ
อันนี้เราสามารถสั่งอาหารนะคะ แล้วก็ขึ้นไปกินข้างบนได้
สถานที่จัดงานใหญ่มากค่ะ บูธนี้เป็นแผ่นเสียงทั้งหมดเลยนะคะ เป็นของเก่าทั้งนั้นเลย ร้านนี้เป็นร้านขายหน้าปกนิตยสารเก่าค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี้เป็นป้ายแขวนเก่านะคะ แบบสังกะสี
โอ้มัน
เครื่องแก้วสวยมากค่ะ
schön.
ตกหลุมรักเจ้านี่มาก เห็นแล้วชอบมาก เป็นเซตอ่างอาบน้ำแบบโบราณนะคะ มาทั้งเหยือกที่ใส่ของและเป็นอ่างค่ะ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยสักอย่าง We didn't buy anything เป็นอย่างนี้เสมอนะคะ เวลามาเที่ยวที่ไหนก็จะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลย ก็ถือว่าดีนะ สนุกดี มาแบบเป็นอยู่ใน in hall นะคะ ขายของ เปิดรถท้ายขายของ ขายทุกเกือบทุกๆอย่าง ก็เกือบจะได้ซื้อของกลับบ้านแล้ว แต่เมื่อคิดกันไปคิดกันมา เออ ไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยว ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันอีกที่เมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งใกล้ๆกัน มาอีกเมืองหนึ่งแล้วนะคะ ชื่อ Nijmegen นะคะ เป็นเมืองที่สวยมาก และไม่ใช่มาครั้งแรก เรามาครั้งที่สองแล้ว อากาศดี มาให้ดูกันนะคะว่าเมืองเขาสวยแค่ไหน
มื้อเที่ยงของวันเรากินแฮมเบอร์เกอร์ สลัดชีสแพะ แล้วก็ไข่ดาวบนขนมปังปิ้ง วันนี้เรามากินเค้กที่ร้านนี้กันค่ะ
ที่สุด
ครั้งที่แล้วครั้งแรกที่มาเดินผ่านไม่ได้เข้ารอบนี้เลยมากินเค้กที่ร้านนี้ดูกันนะคะ
อืม
ภายในร้านค่ะ ช่วงนี้คนเต็มร้านมากเลย ที่นั่งของเราเลยจะเป็นที่นั่งเล็กๆนะคะ
ให้ อืม
เมนูเป็นภาษาดัชค่ะ ต้องใช้การเดาและอากูแปล
มันอีกเลสอ่านไม่ออกเลยค่ะ
ส่วนนี้เป็นไฮทีนะคะราคาต่อคน
เลยค่ะ
ยี่สิบสองยูโรห้าสิบ แพงมากเลยค่ะ ไม่ได้สั่งเซตนี้จะสั่งขนมต้องเดินมาดูที่ตู้โชว์นะคะ ไม่มีบอกในเมนู
อืม
แล้วก็เมนูเค้กก็มีไม่ไม่กี่อย่างค่ะ
ไม่
หน้าตาธรรมดานะคะ เค้กและเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อันนี้เป็น White Cherry Cake นะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้น ส่วนอันนี้เป็น Pineapple ค่ะ อือฮึ แล้วก็นี่ Chai Latte นะคะ
Das ist mehr wie Weihnachten.
อื ม
Was ist los? Hm.
ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นเค้ก
Apfel, Zimt.
อืม มี cinnamon มีลูกเกด
Ah, Cinnamon.
แล้วก็แอปเปิล
Ja, genau.
ถามว่าว้าวไหม เฉยๆค่ะ อืม มาดูตัวนี้นะคะ ที่เป็น white chocolate กับเชอร์รี่ อือหือ อย่างแข็งเลยอ่ะ อืม ก็เฉยๆเหมือนกันค่ะ